นิทานชาวบ้าน เรื่อง นินทากาเลเหมือนเทน้ำ ไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหิน ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเศรษฐีคนหนึ่งมีอาชีพทำนา เขามีไร่นาอยู่มากมาย แต่ภรรยาตายเสียเมื่อบุตรชายของเขามีอายุเพียงห้าขวบ ด้วยความรักลูกและเกรงว่าลูกจะได้รับความลำบาก ท่านเศรษฐีจึงไม่ยอมมีภรรยาใหม่ ด้วยกลัวว่าภรรยาใหม่จะมาข่มเหงบุตรชายของตน ท่านเศรษฐีได้พยายามถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูจนบุตรเติบใหญ่ จึงได้พาไปฝากให้เล่าเรียนเขียนอ่านกับพระที่วัด ลูกชายท่านเศรษฐีก็เป็นเด็กดี เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่และอาจารย์ที่สอนหนังสือทุกอย่าง ท่านอาจารย์ก็รักใคร่มาก แนะนำสั่งสอนวิชาความรู้ต่างๆให้ ประกอบกับเด็กคนนี้เป็นเด็กฉลาดหัวไว สอนอะไรก็จำได้ จึงเล่าเรียนได้เร็วกว่าเด็กคนอื่นๆด้วยกัน ครั้นต่อมาเมื่ออายุครบบวช ท่านเศรษฐีก็ทำพิธีอุปสมบทบุตรชายอย่างใหญ่โต มีการทำขวัญนาคและมีมหรสพสมโภชมากมายหลายอย่าง แขกเรือมาช่วยงานกันอย่างคับคั่ง ยังความปลาบปลื้มแก่เศรษฐีมาก ในระหว่างที่บวชอยู่ ท่านเศรษฐีก็เฝ้าส่งข้าวปลาอาหารมิได้ขาด และถามสารทุกข์สุขดิบอยู่ทุกเวลา แสดงความรักและความเป็นห่วงบุตรชายอยู่เสมอ ครั้นเมื่อบวชครบพรรษาแล้ว บุตรชายก็บอกกับพ่อว่าจะสึก ท่านเศรษฐีก็เห็นดีด้วย เพราะจะได้ออกไปช่วยพ่อดูแลไร่นาสาโทแทนตน และนัดกับลูกชายว่าจะเอาม้าไปรับที่วัดไม่ต้องเดินกลับบ้าน เพราะหนทางไกล เมื่อบุตรชายเศรษฐีลาสิกขาแล้ว เศรษฐีก็เอาม้ามารับอย่างที่นัดหมาย แต่บังเอิญเอาม้ามาเพียงตัวเดียว ลืมสนิทว่าตนก็จะต้องกลับด้วย เมื่อเป็นเช่นนี้ เศรษฐีก็ตกลงให้บุตรชายขี่แต่คนเดียว ส่วนตัวจะเดินไป บุตรก็ไม่ยอมเพราะเห็นว่าพ่อก็แก่แล้วจะเดินไปได้อย่างไร ระยะทางก็ไกลมาก ในที่สุดลูกก็อ้อนวอนให้พ่อขี่ม้าไป โดยอ้างเหตุผลว่า ถ้าตัวขี่ม้าให้พ่อเดิน ชาวบ้านก็จะเห็นว่า ตนยังเป็นหนุ่มแน่นแข็งแรงกว่าพ่อแต่กลับเอาเปรียบพ่อเป็นการไม่สมควร ตกลงสองพ่อลูกก็ออกเดินทางไปด้วยกัน ครั้นเดินทางไปได้สักเล็กน้อย มีหญิงสาวผู้หนึ่งเดินผ่านมาเห็นทิดศึกใหม่เดินจูงม้า ส่วนคนแก่ขี่ม้าก็รู้สึกสงสารทิดศึกใหม่จึงพูดเปรยขึ้นว่า แก่แล้วยังไม่มีความคิด ปล่อยให้ลูกลำบาก ตัวเองเอาแต่ความสุขสบาย พุทโธเอ๋ยอุตส่าห์บวชเรียนให้ยังไม่เห็นใจอีก คนอะไรใจร้ายนัก พูดแล้วหญิงสาวผู้นั้นก็ผ่านไป เศรษฐีได้ยินดังนั้นก็สะดุ้งเหมือนถูกเข็มแทง รีบลงจากหลังม้าแล้วบอกกับบุตรชายว่า ไอ้ทิด ถ้าจะไม่ได้เรื่องเสียแล้วเอ็งมาขี่ม้าแทนพ่อเถอะวะ แม่คนนั้นแกด่าพ่ออย่างสาดเสียเทเสียเลยได้ยินไหมล่ะ ลูกชายตอบว่าใจเย็นๆนะพ่อ นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเชื่ออะไรกับเสียงชาวบ้าน เฮ้ยเจ้าไม่ต้องพูดอะไรอีกหรอกวะรีบขึ้นม้าเถอะถึงอย่างไรพ่อก็ไม่ยอมขี่แล้ว ในที่สุดลูกชายทนต่อพ่อรบเร้าไม่ได้ก็ขึ้นขี่ม้าส่วนพ่อเดินจูงม้า พอไปได้สักครู่ใหญ่ๆก็พบหญิงแก่ๆคนหนึ่งเดินสวนทางมา พอผู้หญิงแก่คนนั้นเหลือบมาเห็นสองพ่อลูกก็รู้สึกสงสารท่านเศรษฐีเพราะอายุก็มากแล้วแต่กลับต้องเดินจูงม้า ส่วนลูกกำลังหนุ่มแน่นกลับนั่งสบายใจเฉิบอยู่บนหลังม้า รู้สึกหมั่นไส้เป็นกำลังจึงด่าเปรยๆขึ้นว่า คนอัปรี บวชเรียนเสียผ้าเหลืองไม่รู้จักกตัญญูต่อพ่อแม่ ตัวเองหาแต่ความสบายปล่อยให้พ่อลำบากเดินจูงม้าอยู่ได้ คนอะไร แล้วหญิงคนนั้นก็เดินผ่านไป บุตรชายเศรษฐีนั่งหน้าซีดอยู่บนหลังม้า ทำหน้าเหมือนกับถูกตบอย่างแรงแล้วรีบกระโดดลงจากหลังม้าพูดว่า ฉันว่าแล้วไหมล่ะพ่อโดนดีจนได้ บอกพ่อแล้วพ่อก็ไม่เชื่อเห็นหรือยังล่ะพ่อฉันโดนเข้าเต็มหน้าเชียว รดน้ำมนต์อีกเจ็ดวัดก็ยังไม่หายซวย ทำใจดีๆนะไอ้ทิศอย่าเพิ่งโวยวายไปเราช่วยกันคิดดีกว่าว่าจะทำอย่างไรดี ชาวบ้านเขาจึงไม่ด่าเราอีก เอาอย่างนี้ไหมล่ะพ่อ ลูกชายออกความคิดเห็นจะเอายังไงวะไอ้ทิศไหนลองว่ามา ก็เอาอย่างนี้สิพ่อขี่มันทั้งสองคนเลยแล้วดูสิว่าชาวบ้านจะว่าอย่างไรอีก เออเข้าทีเหมือนกันว่ะ ท่านเศรษฐีเห็นด้วย ครั้นแล้วสองพ่อลูกก็ขึ้นม้าพร้อมกันทั้งสองคน โดยพ่อขี่อยู่ตอนหน้าลูกอยู่ข้างหลังออกเดินทางต่อไป เมื่อเดินทางไปได้อีกสักครู่ใหญ่ก็มีชายชราเดินสวนมา ชายผู้นั้นมองหน้าสองพ่อลูกเป็นเชิงตำหนิแล้วพูดเปรยๆขึ้นว่า คนอะไรไม่มีความคิดทั้งหัวงอกหัวดำไม่ได้มีความเวทนาต่อสัตว์มั่งเลย ม้าตัวเดียวดันขี่ขึ้นไปได้ทั้งสองคน คนพันนี้ตายแล้วคงจะไปอยู่นรกแน่ ว่าแล้วชายคนนั้นก็เดินผ่านไปโดยไม่ยอมเหลียวหลังกลับมาดูสองพ่อลูกอีกเลย สองพ่อลูกทำหน้าอย่างบอกไม่ถูก จะหัวเราะก็ไม่ใช่จะร้องไห้ก็ไม่เชิง ในที่สุดลูกก็กล่าวขึ้นว่า ทำยังไงดีล่ะพ่อ ฉันน่ะจนปัญญาแล้วโดนทั้งขึ้นทั้งล่องไม่รู้จะทำอย่างไรทำยังไงถูกแล้ว ลองดูอีกทีเถอะวะไอ้ทิศอย่าเพิ่งท้อใจเลย คราวนี้เราไม่ขี่มันทั้งสองคนละช่วยกันจูงไปก็แล้วกัน ว่าแล้วสองพ่อลูกก็ช่วยกันจูงม้าเดินไปอย่างเงียบๆและรีบเดินทางเพื่อจะให้ถึงบ้านเสียเร็วๆแต่เดินทางต่อไปได้ไม่ไกลเท่าไรนักก็มีเด็กหนุ่มๆกลุ่มหนึ่งเดินสวนมา เด็กหนุ่มกลุ่มนั้นมองสองพ่อลูกอย่างสงสัยแล้วเด็กคนหนึ่งก็พูดขึ้นว่า เฮ้ยดูสองพ่อลูกนั้นสิมีม้ากลับไม่ขี่ดันจูงไปได้กันสงสัยว่าถ้าไม่บ้าก็คงเมาแน่ๆเออถ้าจะจริงแดดกำลังร้อนเสียด้วย เด็กอีกคนหนึ่งกล่าวเสริมขึ้น แล้วเด็กกลุ่มนั้นก็หัวเราะเฮฮาเดินผ่านไป นานๆก็หันกลับมาดูสองพ่อลูกอีกครั้งจนกระทั่งเดินลับหายไป สองพ่อลูกหยุดยืนอยู่กับที่มองตากันอย่างงุนงงแล้วกลับหัวเราะขึ้นพร้อมๆกันแล้วกล่าวว่า ทำไงดีล่ะพ่อเราถูกด่ามาตลอดทางไม่ว่าจะขี่คนเดียวขี่สองคนหรือไม่ขี่เลยก็ถูกด่าทั้งนั้น ฉันเห็นจะต้องหยุดยืนอยู่ที่นี่ไม่ยอมเดินทางต่อไปแล้วขืนไปก็คงถูกด่าอีก เศรษฐีหัวเราะด้วยความชอบใจแล้วกล่าวตอบว่า ถ้าเจ้าขืนยืนอยู่ที่นี่ก็คงถูกด่าอีก คนเราลงจะหาเรื่องด่ากันแล้วถึงทำอย่างไรก็ต้องหาเรื่องด่าจนได้ เอาอย่างนี้ดีกว่าเรามาขี่ม้าด้วยกันทั้งสองคนเลย ใครจะด่าว่ายังไงก็ช่าง ถือเสียว่านินทากาเลเหมือนเทน้ำ ไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหิน ถ้าเราขืนฟังเสียงนินทาของคนพวกนี้เราคงทำอะไรไม่ได้ เออจริงของพ่อต่อไปนี้เห็นจะพอกันทีชาวบ้านจะว่าอย่างไรก็ช่าง เราออกเดินทางต่อกันเถอะพ่อ ว่าแล้วสองพ่อลูกก็ขึ้นม้าออกเดินทางสู่บ้านของตน โดยไม่ฟังคำชาวบ้านที่ผ่านมาจะด่าว่าอย่างไรอีกเลย